ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจจักรพรรดิ ตอนที่ 51 นางถูกเขาขังไว้ในห้องทรงพระอักษรจนบ่ายคล้อยร่างกายไร้ซึ่งเรี่ยวแรงยามจะใส่เสื้อผ้ายังต้องยอมให้อีกฝ่ายช่วยเหลือกลับกลายเป็นให้ฮ่องเต้มาปรนนิบัติเมื่อยล้าจนไม่อยากลุกไปไหนนอนหนุนตักเขางีบหลับไป จนเกือบค่ำตื่นมาอีกทีก็พบว่าฮ่องเต้ยังทรงงานอยู่มี่อิงถึงกับอุทานในใจด้วยความนับถือเขาออกแรงเคี่ยวกรำนางทั้งวันทั้งคืนยังสามารถนั่งตัวตรงตรวจหนังสือราชการได้ยาวนานโดยไม่มีท่าทีว่าจะเหนื่อยล้านับว่าฮ่องเต้คือโอรสสวรรค์โดยแท้มีพละกำลังเหนือผู้คนธรรมดาทั่วไปยิ่ง ตื่นแล้วหรือน้ำเสียงที่เอ่ยถามอ่อนลงเมื่อเทียบกับตอนกลางวัน เพคะนางค่อยๆยันตัวลุกขึ้นก้มหน้างุดรู้สึกว่าตัวเองออกจะเลยเถิดเกินไปหน่อยถึงกับหนุนตักเขาหลับไปเป็นนานไปอาบน้ำสักหน่อยไหมเราให้นางกำนัลของเจ้าไปเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนแล้ว มิเป็นไรเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันกลับเรือน เราอนุญาตแล้วหรือน้ำเสียงเข้มขึ้นอีกนิดทำให้อีกฝ่ายย่นคอหนี เพคะเช่นนั้นจะให้หม่อมฉันไปอาบน้ำที่ไหนกันเล่าหากไม่กลับเรือนนางคร้านจะตามใจเขาแล้ว ตำหนักเจิ้งหยางไปอาบน้ำรอเราก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วย แล้วพระองค์เล่าเพคะ ไม่ใช่คนเดียวเสียหน่อยที่เนื้อตัวมีแต่เหงื่อใคร จะให้เราไปอาบน้ำให้หรือ พระองค์หันมาเลิกพระขนงเล่นเอาซูหนี่กุ้ยผินรีบยกมือโบกสะบัดเป็นพลวัน ก่อนจะขอตัวออกไป ราวกับทัพแตกซ่าน ก้าวออกมาก็พบกับเจียนสุยยืนรออยู่แล้วพร้อมกับขบวนของเหล่านางกำนัลอีก6 คนคนหน้าสุดเดินเข้ามาทำความเคารพนางแล้วจึงให้คนถือโคมเดินนำพาไปยังตำหนักเจิ้งหยางซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องทรงพระอักษรตัวตำหนักกินบริเวณกว้างด้านหน้ามีสวนเขียวชอุ่มขันทีและองครักษ์หลายคนยืนเฝ้าประจำตำแหน่งตามที่ต่างๆนางมิใคร่สะดวกใจจะมองทำเพียงก้มหน้า เร่งฝีเท้าตามนางกำนัน เพียงย่างเข้ามาด้านในก็พบกับความโอ่อ่าตัวห้องโถงของตำหนักกว้างใหญ่กว่าตำหนักคุณหนิงถึงเท่าตัวเสาไม้ขนาดใหญ่กว่าหนึ่งคนโอบตั้งเรียงกันเป็นทิวแถวพื้นไม้ถูขัดจนมันเลื่อมขึ้นเงาเพดานไม้แกะสลักฉลุสวยงามโคมไฟถูกจุดทั่วตำหนักจนสว่างไสวนางกำนันยืนประจำจุดต่างๆยอบกายทำความเคารพยามนางก้าวผ่านครั้นเดินเข้าไปจนถึงห้องบรรทมอันกว้างขวางกลิ่นหอมอำพันอันคุ้นเคยก็ลอยเข้าจมูกคล้ายกับว่าเขากำลังยืนอยู่เคียงใกล้มีอิงเดินตามนางกำนันเข้าไปเรื่อยๆจนถึงสระน้ำใหญ่ไอ้น้ำลอยเอื่อยๆกลีบเหมยกุ้ยฮัวหลากสีลอยอยู่บนผิวน้ำ ผู้ที่สามารถใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าเช่นนี้ได้ คาดว่าจะมีแต่ท่านเท่านั้นหยงจื้อมีอิงกระวัดคิดถึงเขาขณะที่นางกำนันเข้ามาช่วยถอดอาภรณ์เมื่อผ้าชิ้นสุดท้ายหลุดออกจากกายก็เผยให้เห็นผิวขาวเนียนละออน่าเสียดายที่ตอนนี้ ทั่วร่างกลับมีแต่รอยประทับ ตีตราจองแม้พวกนางจะก้มหน้ามี่อิงยังสังเกตเห็นแก้มเนียนเหล่านั้นแต้มสีระเรื่อ นางเพียงก้าวเดินลงสู่สระน้ำอุ่นมิได้ให้ความสนใจมากนักบางทีพวกนางอาจจะประเมินความหน้าด้านของพระสนมต่ำไป มี่อิงไม่แม้แต่จะเสแสร้งเอียงอาย ก็ในเมื่อเขาเป็นคนทำเหตุใดนางต้องอายด้วยกว่าพวกนางกำนันจะรู้ตัวมี่อิงก็ลงไปดำผุดดำว่ายอยู่ในสระเหล่านางกำนันทั้งหลายจึงเร่งรีบเข้าไปปรนนิบัติทั้งขัดสีฉวีวรรณ และนวดคลึงให้อีกฝ่ายผ่อนคลายยิ่งได้เห็นร่องรอยบนร่างกายนางแล้วพวกเหล่านางกำนันทั้งหลายต่างก็คาดเดาไปว่าพระสนมผู้นี้คงผ่านเวลาที่ยากลำบากมาไม่น้อยมีอิงนอนแช่น้ำอุ่นราวชั่วหนึ่งก้านธูปจึงค่อยรู้สึกว่ากำลังวังชากลับคืนมาบ้างยอมตัดใจลุกขึ้นปล่อยให้พวกนางกำนันทั้งหลายช่วยแต่งตัวเราไม่ชอบกลิ่นกำยานนางดันมือนางกำนันคนนั้นออกไปอีกฝ่ายนิ่งอึ้งไปอึดใจก่อนจะรีบค้อมตัวถอยออกมามิต้องใส่น้ำมันใส่ผมนางเอ่ยต่อทันทีผู้ที่กำลังจะสางพระเกศาถึงกับชะงักมือไปครู่ ผัดแป้งแต่บางๆมิต้องพอกหนาครานี้เชียนสุยช่วยเอ่ยให้มีอิงจึงค่อยหลับตาลงปล่อยให้นางกำนันคนสนิทดูแลควบคุมเหตุใดชุดถึงบางเช่นนี้นางจ้องชุดผ้าแก้วโปร่งบางที่แทบจะปิดสิ่งใดไม่มิดแล้วก็ส่ายหน้าเชียนสุยไปหยิบชุดของข้ามาแต่ว่า ชุดนี้ฝ่าบาทพระราชทานให้พระสนมสวมคืนนี้มีอิงถึงกับหางตากระตุกนี่เขายังทำเรื่องเช่นนั้นไม่พออีกหรือ ฮ่องเต้ผู้นี้ช่างบ้าราคะเกินไปแล้วไปเอาชุดข้ามาใส่เช่นนี้ไม่ได้หรอกข้ามิใคร่สบาย แต่ หัวหน้านางกำนันยังไม่ยอมข้าจะทูลฮ่องเต้เองพวกเจ้าไม่ต้องห่วงไม่รอให้พวกนางกล่าวท้วงอีกก็เดินฉับๆไปหาเชียนสุยยืนนิ่งให้อีกฝ่ายเป็นคนจัดการเหล่านางกำนันทั้งหลายได้แต่ลอบกลืนน้ำลายพวกนางเป็นนางกำนันในตำหนักเจิ้งหยางปกติจะปรนนิบัติรับใช้พระสนมขั้นต่ำที่ต้องมาถวายตัวครั้งแรกในตำหนักแห่งนี้พบเจอพระสนมมาก็หลายสิบคนแต่ไม่เคยมีผู้ใดงดงาม จนทำให้คนมองถึงกับสะดุดลมหายใจเช่นนี้และก็ยังไม่เคยมีผู้ใดไม่ผัดแป้งทำทรงผมง่ายๆปล่อยยาวไว้ด้านหลังเกือบครึ่งและที่เลวร้ายที่สุดคือยังไม่มีผู้ใด กล้าขัดพระบัญชาทว่ายามนึกย้อนดูแล้วพวกนางกลับเพิ่งรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฮ่องเต้เป็นผู้เลือกชุดให้พระสนม ทั้งยังสั่งการหลายอย่างด้วยพระองค์เอง แต่งตัวเสร็จก็พอดีกับที่นางกำนันเดินเข้ามาแจ้งว่าฮ่องเต้กำลังรอนางอยู่ที่โต๊ะเสวยเมื่อก้าวออกมาจนถึงโถงกว้างก็พบโต๊ะตัวใหญ่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวพร้อมกับร่างสูงนั่งอยู่เดียวดาย นางมองภาพนั้นแล้วพลันจิตใจอ่อนยวบเดิมทียังนึกโกรธกรุ่นโมโหเขาอยู่บ้างแต่ยามได้เห็นภาพนี้แล้วก็ให้สงสาร บุรุษผู้อยู่เหนือใต้หล้าผู้คนต่างกราบไหว้ยกย่องยามพระองค์ยืนไม่มีผู้ใดกล้านั่งแต่เหตุใดต้องอยู่โดดเดี่ยวในตำหนักกว้างใหญ่เช่นนี้นางเคยได้ยินบิดาเล่าถึงยามที่เขาเป็นแม่ทัพ พระองค์เป็นจอมทัพที่เคร่งระเบียบวินัยหากแต่รักพวกพ้องยิ่งยามได้รับพระราชทานรางวัลหรือชนะศึกจะต้องร่วมฉลองดื่มสุรากับทหารนายกองทั้งหลายไม่มีถือองค์ผู้ที่เคยถูกห้อมล้อมด้วยผู้คนมากมายเช่นนั้นยามนี้กลับถูกขังไว้อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างในกำแพงหนามีอิงสาวเท้าเข้าไปข้างๆเขาอย่างแช่มช้า ยอบกายถวายบังคมแล้วก้มหน้ารอเหตุใดไม่ใส่ชุดที่เราเตรียมให้นางข่มใจที่เดือดพล่านนึกถึงความอ้างว้างของเขาในนี้แล้วจึงเอ่ยตอบเสียงอ่อนหวานในห้องวางน้ำแข็งไว้ค่อนข้างมากหม่อมฉันรู้สึกไร้เรี่ยวแรงอยู่บ้างเกรงว่าต้องความเย็นมากๆแล้วจะไม่สบายเพคะ เอาไว้ค่อยเปลี่ยนตอนจะนอน มี่อิงแทบจะแยกเขี้ยวใส่ ถ้าไม่ติดว่ายังสงสารเห็นใจเขา พระองค์ยื่นพระหัตถ์มาตรงหน้า นางจึงบรรจงวางมือน้อยอย่างแผ่วเบา ปล่อยให้เขาดึงไปนั่งข้างๆ หิวหรือยัง เพคะ ยามได้เห็นอาหารละลานตา ท้องน้อยๆก็เริ่มร้องประท้วง กินเถอะ เราสั่งให้เขาทำของโปรดเจ้า หลายอย่าง มี่อิงเผลอเงยหน้าขึ้นมองเขา อย่างแปลกใจ หรือไม่หิวแล้ว เช่นนั้นก็เข้านอน หิวแล้วเพคะ หิวมากเลย นางรีบคีบอาหารเข้าปาก อย่างเอาเป็นเอาตาย ลืมสิ้นท่าทีสงวนกิริยา จนเขาต้องหัวเราะ เรารู้ว่าหิว แต่เจ้ากินช้าๆหน่อยเถอะ นางมองค้อนเขา เคี้ยวตุยๆ รีบกลืนลงท้อง ตั้งใจจะเอ่ยปากตอบโต้ ไม่คาดกลับสำลัก หยงจื้อจึงรีบลุกมาลูบหลังให้นาง พลางส่งถ้วยน้ำชาให้ นางไออยู่นานจนหูตาแดงก่ำ น้ำหูน้ำตาอาบแก้ม ช่วยเอาผ้าเช็ดหน้าที่เขายื่นให้ ซับน้ำตาเช็ดปาก เด็กโง่ อาหารมีต้องมากมาย เจ้าจะรีบกินทำไม เราไม่แย่งหรอกน่า พระองค์ยกมือขึ้นปาดน้ำตา บนข้างแก้มอย่างเอ็นดู เอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยน ปลอบประโลม พระองค์ชอบแกล้งหม่อมฉันอยู่เรื่อย นางเพียงค้อนเขา ไม่จริงจัง จากนั้นจึงคีบปลามาเลาะก้าง เลือกเอาส่วนเนื้อ ส่งให้ ขันทีนางกำนัลทั้งหลายพากันสูดหายใจ กับกริยานั้น งอตัว เตรียมคุกเข่ารับโทสะฮ่องเต้ แม้ตำหนักเจิ้งหยางจะมีพระสนมหลายคน เวียนเข้ามาถวายตัว แต่ผู้ที่สามารถนั่งร่วมโต๊ะเสวยได้ กลับมีเพียงฮองเฮา ทว่าถึงจะเป็นฮองเฮา ก็ยังมิอาจคีบ ส่งอาหารให้ฮ่องเต้ได้ หม่อมฉันชอบปลานึ่งของพ่อครัวหลวงนักเพคะ เนื้อทั้งสดใหม่ หอมหวาน นางว่าเรื่อยๆ แล้วคีบผักส่งให้ฮ่องเต้ต่อ เขารับไปกินแล้วก็คีบเนื้อหมูให้นางบ้าง อย่าเอาแต่กินปลา เจ้าต้องกินหลายๆอย่าง รู้ไหม มีอิงพยักหน้าเข้าใจ ความหมายที่เขาต้องการสื่อ จึงเงียบลง เพคะ ทั้งสองผลัดกันคีบอาหารให้กัน ท่าทางแช่มชื่น สนิทสนมเช่นนี้ แม้แต่กับฮองเฮา ฮ่องเต้ก็ไม่เคยแสดงกิริยาเช่น กำลังนั่งกินข้าวกันอย่างสามีภรรยาเช่นนี้ ข้ารับใช้แต่ละคนล้วนลอบส่งสายตาให้กัน หลังกินอาหารเสร็จแล้ว ขันทีจึงนำยาบำรุงเข้ามาให้นาง เขากลับเป็นฝ่ายยกไปถือไว้เอง เป่าเบาๆจนมั่นใจว่า อุ่นแล้วค่อยส่งให้ นางรับมาดื่มรวดเดียวหมดถ้วย ได้แต่คิดในใจว่าหากยังโดนเขาทรมานสังขารต่อไปเรื่อยๆ ร่างกายของนางคงผุกร่อนด้วยยาถ้วยนี้ เห็นทีต้องเร่งบำรุงร่างกายเสียแล้ว มีอิงงอนิ้วนับเวลา เห็นว่ายังหัวค่ำอยู่มาก หากโดนเขาลากเข้าห้อง ยามนี้มาดว่าพรุ่งนี้นางคงไม่มีแรง จะเข้าเฝ้าถวายพระพรฮองเฮา อีกทั้งยามนี้ นางยิ่งไม่มั่นใจว่า โอสถที่จืดจางเช่นนั้น จะทนรับการกระทำหลายต่อหลายครั้ง ของเขาได้ไหม นางเลยกัดฟัน เดินเข้าไปหา ช้อนสายตามองออดอ้อน ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันเห็นว่า สวนของตำหนักเจิ้งหยางงดงามยิ่ง มือเช่นนี้นะหรือ เขาเอ่ยถาม ใบหน้าเรียบเฉย มีอิงหัวเราะแห้งๆ แล้วพยายามเอ่ยต่อ อากาศข้างนอกกำลังสดชื่น เราออกไปเดินย่อยสักหน่อยดีไหมเพคะ ไม่ใช่ยามนี้ ด้านนอกกำลังร้อนอบอ้าวหรอกหรือ เสียงหัวเราะแห้งๆ ของมี่อิงแผ่วเบาลงอีกสองส่วน พยายามเอ่ยต่อ ด้านนอกมีกลิ่นหอมของต้นไม้สดชื่น ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ และความเมื่อยล้านะเพคะ เป็นเราหรือเจ้ากันแน่ ที่เมื่อยล้า เขายกมือขึ้นเกี่ยวปอยผม ทัดหูของนาง พลางก้มหน้าเข้ามาหา มีอิงขยับถอยหลังไปสองก้าว หัวเราะไม่ออกยามสบตาวาวับ หม่อมฉันรู้สึกว่า อย่างไรสวนของพระองค์ ก็งดงามกว่าสวนที่เรือนอยู่มาก อยากจะขอพระราชทานอนุญาต ไปเดินชมให้สมใจ เจ้าอยากชมสวน หรือไม่อยากทำอย่างอื่นกันแน่ คราวนี้ นางถอยหลังกรูด จนหลังติดผนัง ยามเขาย่างสามขุมเข้ามาหา กักร่างของนางไว้ ใต้ลำแขนแกร่ง หม่อมฉันแค่ อยากชวนชมสวนเพคะ นางหลับหูหลับตายืนยัน เสียงที่ตอบกลับ แทบจะเป็นตะโกน เช่นนั้นก็ไปชมสวน พระองค์รวบมือเล็กเข้ามา จับจูงออกไปนอกตำหนัก ท่ามกลางความงุนงงของซูนีกุ้ยผิน และความตื่นตกใจของข้ารับใช้ จบตอนที่ 51 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี 523 212 2279 พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อตัวละครผิด แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ข้อมูล หรือแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันต่อในตอนหน้า เป็นตอนที่ 52 ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ